เมื่อเด็กไข้สูงแล้วชักจะดูแลอย่างไรเช็ดตัวลดไข้อย่างไรให้ถูกวิธีค่ะเพื่อจะให้ไข้ลงโดยเร็วที่สุดเช็ดตัวอย่างมีประสิทธิภาพเช็ดตัวอย่างไรค่ะ สวัสดีค่ะการเช็ดตัวลดไข้ที่ถูกวิธีเป็นวิธีเดียววิธีแรกที่จะทำให้ไข้ลงโดยเร็วที่สุดนะคะเร็วกว่าการใช้ยาฉีดหรือยารับประทานหรือการใช้ยาเหน็บอีกค่ะแต่ก็ต้องใช้ร่วมกันหลายๆวิธีได้นะคะ ถ้าเด็กไข้สูงนะคะก็จะเกิดความไม่สุขสบายนะคะร้องกวนงอแงตัวร้อนเป็นไฟเลยพ่อแม่ก็จะกลุ้มใจว่าเอ๊ะเช็ดตัวมาทั้งคืนแล้วทำไมไข้ไม่ลงเลย การเช็ดตัวลดไข้ที่ถูกวิธีจะทำให้ไข้ลงเร็วค่ะแต่ที่เราเช็ดมาทั้งคืนอาจจะเช็ดไม่ค่อยถูกวิธีนะคะทำให้ตัวผู้ดูแลก็คือแม่เนี่ยที่เช็ดตัวให้ลูกก็ไม่ได้พักผ่อนค่ะลูกก็ไม่ได้พักผ่อนเช่นกันเพราะว่าแม่ก็จะตื่นมาเช็ดตัวตลอดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเช็ดตัวลดไข้ดีๆไข้ก็ลงได้ดีเด็กก็จะไม่ชักหรือถ้าเด็กชักแล้วนะคะมีอาการชักเกร็งตาค้างนะคะจากไข้สูงการเช็ดตัวดีๆจากตัวเป็นไฟก็จะทำให้อุณหภูมิร่างกายลดลงได้ด้วยค่ะ ขั้นตอนการเช็ดตัวลดไข้นะคะก่อนจะเช็ดตัวควรให้รับประทานยาก่อนค่ะเป็นยาลดไข้เช่นยาพาราเซตามอลหรือยาตัวไอบูโปรเฟนต่างๆก็ได้นะคะยาลดไข้ที่ปลอดภัยที่สุดก็คือยาพาราเซตามอลนั่นเองค่ะ หลังจากให้กินยาแล้วให้ดื่มน้ำเยอะๆค่ะ แล้วก็ปิดแอร์ปิดพัดลมให้หมดนะคะเพราะว่าช่วงเช็ดตัวอาจจะทำให้เด็กหนาวสั่นได้นะคะสำหรับวิธีการเช็ดตัวลดไข้ที่ถูกวิธีนะคะที่กำลังจะรู้ต่อไปนี้ก็คือเช็ดได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะคะถึงผู้ใหญ่ตัวร้อนจัดก็ใช้หลักการเดียวกันในการเช็ดตัวลดไข้นี่แหละค่ะ เอาน้ำใส่กะละมังมานะคะจะให้ดีต้องเป็นน้ำอุ่นค่ะน้ำอุ่นจะมีคุณสมบัติให้หลอดเลือดที่ผิวหนังมันขยายตัวเมื่อหลอดเลือดขยายตัวความร้อนที่ผิวหนังมันขยายตัวนะคะก็จะทำให้ระบายความร้อนออกดีไข้ก็จะลงเร็วขึ้นนั่นเองค่ะ แต่มีเทคนิคอีกนิดนึงนะคะที่ มีงานวิจัยมาแล้วค่ะ น้ำอุ่นเนี่ยจะทำให้ไข้ลงเร็วกว่าน้ำเย็นแล้วยังไม่พอนะคะ ถ้าเราใช้มะนาว บีบลงไปในน้ำอุ่นด้วยจะทำให้ไข้ลงเร็วเป็น2เท่าเลยค่ะแต่หลักการปาดมะนาวต้อง เตรียมน้ำใส่กะละมังมาน้ำอุ่นนะคะอุ่นได้ที่นะปริมาณเยอะพอสมควรนะคะประมาณ 2,000 ซีซีนะคะ แล้วตัดมะนาวในน้ำอุ่นนั่นแหละค่ะในกะละมังจุ่มมะนาวลงไปเลยค่ะแล้วก็ใช้มีด หั่นมะนาวในน้ำอุ่นเลยแล้วก็บีบเดี๋ยวนั้นเลยก็คือถ้าจุ่มในน้ำอุ่นแล้วกรีดเนี่ย ตัวที่ผิวมะนาวเจอความร้อนที่ผิวมะนาวก็มีสารที่ช่วยให้เป็นอโรมาเทอราปีนะคะ แล้วก็จะทำให้ไข้ลงเร็วด้วยค่ะ แต่ถ้าไม่มีมะนาวมีแต่น้ำอุ่นก็ใช้ได้นะคะหรือว่าได้น้ำใส่กะละมังมาแล้วนะคะหรือมีมะนาวด้วยค่ะ แล้วใช้ผ้า 2-3 ผืนค่ะเป็นผ้าผืนขนาดพอควรค่ะที่สามารถชุบน้ำได้นะคะอาจถ้าไม่มีก็เอาผ้าอ้อมเด็กก็ได้ค่ะผ้าอ้อมเด็กเนี่ยก็จะผืนขนาดพอดีเลยค่ะ ก่อนที่จะบอกวิธีเช็ดตัวลดไข้ขอเล่าในห้องฉุกเฉินก่อนนะคะ ตอนนั้นทำงานอยู่ที่ห้องฉุกเฉิน แล้วคนไข้มาอุ้มเด็กห่อผ้ามาหนาๆเลยค่ะ บอกว่าเด็กชักเด็กชักนะคะ ไข้สูงแล้วชัก พ่อแม่ก็จะตกใจหน้าตาตื่นห่อผ้ามาหนามากนะคะ หลักการอีกอันหนึ่งคือ อย่าห่อตัวเด็กหนาเกินไปนะคะ เพราะจะทำให้ระบายความร้อนไม่ได้ค่ะ เด็กก็จะอบอ้าวแล้วทำให้ไข้สูงยิ่งขึ้นได้นะคะ และ ต้องรีบอธิบายว่าถึงเด็กจะร้องแค่ไหน จะดิ้นแค่ไหน การเช็ดตัวลดไข้ก็สำคัญก็จำเป็นก็ต้องเช็ดอยู่นั่นแหละค่ะ เพราะว่ามันจะทำให้ไข้ลงตอนนั้นจะแก้ไขภาวะชักได้นะคะ บางคนเห็นลูกร้อง งอแงก็ไม่กล้าเช็ดตัวต่อให้ ต้องอดทนนิดนึงค่ะ ต้องบังคับต้องเช็ดตัวให้ได้นาน 15-20 นาทีนะคะ ถึงจะเห็นผลค่ะ เช็ด 2-3 นาทีไข้ไม่ลงนะคะ ต้องเช็ดนานสักหน่อยนะคะ มาดูกันเลยค่ะว่าเช็ดอย่างไรนะคะ ผ้าผืนแรกชุบน้ำอุ่นที่ผสมมะนาวนะคะ แล้วก็เช็ดจากหน้าตาก่อนค่ะ เริ่มจากหน้าตา แล้วก็เน้นซอกคอนะคะ ซอกคอ แล้วก็เอาผ้าผืนที่เช็ดนั้นนะชุบน้ำแล้วปิดหมาดๆแล้วก็มาซับซอกคอไว้นะคะ แล้วผืนต่อมาค่ะ ก็เช็ดจากปลายมือปลายเท้าเข้าหาหัวใจเลยค่ะ ให้หัวใจเป็นจุดศูนย์กลางนะคะ เช็ดถูเลยค่ะ ถูขึ้นถูขึ้นอย่างนี้ค่ะ เป็นการเปิดรูขุมขนค่ะ การเปิดรูขุมขนจะทำให้รูขุมขนเราขยายขึ้น พอขยายปั๊บแล้วก็จะทำให้ระบายความร้อนออกดี ไข้ก็จะลงเร็วขึ้นนะคะ เช็ดถูเน้นจากฝ่ามือฝ่าเท้าเข้าหาหัวใจนะคะ จะทำให้มีระบบกลไกการทำงานที่จะช่วยลดไข้ได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากนั้นเอาผ้าอีกผืนนะคะ ซับบริเวณรักแร้ซอกคอ ข้อพับขาหนีบบริเวณซอกพวกนี้จะมีเส้นเลือดมาเลี้ยงเยอะนะคะ จะทำให้ถ้าเราเอาผ้าซับตามคอตามซอกรักแร้ไว้เนี่ย มันจะดูดความร้อนออกดี แต่สำหรับเด็กที่ไข้สูงตัวจะเป็นไฟเลยค่ะ ร้อนจัดเราก็ต้อง หมั่นเปลี่ยนบ่อยๆ ก็คือจากที่ซับไว้เนี่ยแป๊บเดียวแห้ง แล้วก็ไปจุ่มใหม่แล้วก็มาซับใหม่อย่างเงี้ยค่ะ เช็ดไปเรื่อยๆค่ะ ถูถูเปิดรูขุมขน จากแขนขาแล้วก็ลำตัวค่ะ ช่วงที่เช็ดถ้าตัวร้อนจัดก็ชุบน้ำได้บ่อยๆนะคะ เช็ดชุบเรื่อยเช็ดเรื่อยนะคะ แล้วก็ เช็ดด้านหลังค่ะ เช็ดด้านหลังก็ถูเลยค่ะ จากคอลงไปหาก้นกบได้ค่ะ แล้วก็เช็ดถูถูซับซับนะคะ อย่าลืมจับเวลาด้วยค่ะ 15-20 นาทีนะคะ หลังจากเช็ดเสร็จค่ะ ก็ ใส่เสื้อผ้าให้เด็กตามปกติเลยค่ะ ตามอากาศตามฤดูกาลประเทศไทยก็อากาศร้อนนะคะ ไม่ควรใส่เสื้อผ้าหนามากค่ะ ถ้าใส่หนามากก็จะทำให้อบความร้อนไว้นะคะทำให้ระบายความร้อนช้า ไข้ก็จะลดลงช้าหน่อยค่ะ เพราะฉะนั้นใส่เสื้อผ้าบางๆค่ะ แต่ถ้าอากาศหนาวเย็นก็ใส่หนาๆได้บ้างนะคะ หลังจากเช็ดตัวลดไข้ลองวัดไข้ดูนะคะ เขาทำงานวิจัยมาแล้วว่าไข้จะลงดีมากค่ะ แต่สำหรับการทานยาหรือกินยากว่าจะลงนะอย่างน้อยครึ่งชั่วโมง หรืออย่างน้อยเป็นชั่วโมงนะคะ ไข้ถึงจะลง ช่วงที่รอให้ไข้ลงเราก็เช็ดตัวลดไข้รอเลยค่ะ ก็จะทำให้เด็กสุขสบายตัวขึ้น แล้วก็หลังจากเช็ดตัวนะคะ ปล่อยให้เด็กพักผ่อนเลยค่ะ อย่าไปค่อยๆแย่ค่อยๆเช็ดกลัวกังวลว่าเขาจะ ไข้ไม่ลง แล้วก็เช็ดเขาอยู่นั่นแหละนะคะทำให้เขาไม่ได้พักผ่อน พักเป็นชั่วโมงไปเลยค่ะ ให้นอนหลับยาวเลย ถ้ายังไข้สูงอยู่ 1 ชั่วโมงก็สามารถเช็ดซ้ำได้ค่ะ เช็ดวิธีเดิมเลยค่ะ อีก 15-20 นาที เช็ดอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แต่การรับประทานยาลดไข้ อย่ารับประทานบ่อยเกินไปนะคะ ประมาณ 4 ชั่วโมงถึงรับประทานได้ครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าบ่อยเกินไปก็ไม่ดีค่ะ แล้วมันกระตุ้นให้เด็กดื่มน้ำบ่อยๆด้วยนะคะ การดื่มน้ำบ่อยๆ ดื่มน้ำมากๆเนี่ยจะช่วยให้ร่างกายภายในเซลล์ต่างๆ ได้รับความเย็น ได้รับน้ำก็จะทำให้ไข้ลดลงเร็ว แล้วก็ไข้จะไม่ขึ้นเร็วค่ะ จะเห็นได้ว่าการเช็ดตัวลดไข้นะคะ ไม่ยากเลยค่ะ ถ้าเช็ดอย่างถูกวิธีเนี่ยจากชักๆอยู่เนี่ยหายชักเลยนะคะ การปล่อยให้เด็กชักจากไข้สูงก็จะอันตรายนะคะ มีผลต่อสมอง อาจจะทำให้การรับรู้ของเด็กลดลง หรือทำให้สติปัญญาอาจจะช้าลงก็ได้ค่ะ จากการชักนะคะ เพราะฉะนั้นมาเช็ดตัวลดไข้ให้ถูกวิธีกันเถอะ เพื่อป้องกันไม่ให้เด็กชัก หรือเมื่อชักแล้วก็ไม่ชักซ้ำอีกนะคะ สุขภาพดีสร้างได้ด้วยตัวเราเองนะคะ จากละม่อมกล้าหาญพยาบาลหลานย่าโม พยาบาลเวชปฏิบัติครอบครัวปริญญาโท มหาวิทยาลัยมหิดล คลินิกเขาพญาปราบ ตำบลตะขบ อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา สวัสดีค่ะ